ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง เสียงแห่งความอุดมสมบูรณ์ ที่นี่คือที่พักใจของคุณ และคุณสามารถกลับมาได้ทุกวัน ถ้าวันนี้คุณยังไม่สงบ ถ้าวันนี้จิตคุณยังฟุ้ง หรือยังปล่อยวางไม่ได้ ไม่เป็นไรเลยนะ การเดินทางกลับมาหาตัวเอง ไม่ได้ต้องสมบูรณ์แบบในทุกวัน หลายคนคิดว่าการนั่งสมาธิ ต้องนิ่ง ต้องว่าง ต้องพิเศษ แต่ความจริงคือ แค่คุณรู้ตัวว่าใจไม่สงบ นั่นก็คือสติแล้ว แค่คุณรู้ว่าเหนื่อย นั่นก็คือความตื่นรู้ในระดับหนึ่งแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเก่งขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องดีขึ้น และคุณไม่จำเป็นต้องเป็นใครสักคน คุณแค่กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเอง ก็เพียงพอแล้ว บางวันจิตนิ่ง บางวันจิตไหว นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่นั่นคือธรรมชาติของการมีชีวิต คุณไม่ได้ถอยหลัง คุณกำลังเรียนรู้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่พร้อมจะปล่อยวาง ขอแค่โอบกอดตัวเองก็พอ พักได้ ช้าได้ และเริ่มใหม่ได้เสมอ ขอบคุณที่คุณยังไม่ยอมแพ้ต่อหัวใจของตัวเอง ขอบคุณที่ให้เวลากับคลิปนี้ และขอบคุณที่ให้เวลากับหัวใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะมาที่นี่เพื่อพักใจ เพื่อรับฟัง หรือเพียงแค่ผ่านมา ขอให้ช่วงเวลานี้ได้มอบความสงบเล็กๆให้กับคุณ ถ้าวันนี้ยังหนักอยู่ ขอให้คุณอ่อนโยนกับตัวเองอีกนิด และถ้าวันนี้เบาลงแล้ว ขอให้คุณเก็บความรู้สึกนี้ไว้กับตัวเอง ขอบคุณที่เราได้พบกัน ในจังหวะเวลานี้